ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ไปใช้กับเมียตั้มครับพี่น้อง วันนี้เลิกงานมา ค่ำพี่น้องเลยบ่ได้เอ็ดกับข้าวมื้อนี้เลยแวะตลาดซื้อกับข้าวสำเร็จมากินครับพี่น้อง ได้ไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง มาถุงหนึ่งนะครับ เลยมาทอดกุนเชียงกินกับนะครับพี่น้องนี่ ข้าวแลงไม่ใช่ก็ นี่ครับแซ่บๆสองอย่างครับพี่น้อง ชวนพี่น้องมากินข้าวแลงกันครับผม มาพี่น้อง ข้าวกับไก่ใต้น้ำมื้อนี้ครับทอดกุนเชียง ครับผมพี่น้องสวัสดีอีกรอบครับผม มาพี่น้องมากินข้าวครับผมมื้อนี้
สวัสดีจ้ะ
ได้กับข้าวมาจากตลาดครับพี่น้อง
ไปกับก็
บ่ได้กับข้าวมื้อนี้
เข้าตลาดไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง
ไก่ ใต้น้ำจ้ะ
ครับผมกับทอดกุนเชียงมีไอ้ตั้มครับผม
กุนเชียง กุนเชียง ทอดน้ำ ไม่ได้ใส่น้ำมันน้ำมันมาจากในตัวกุนเชียงมันเองจ้ะ
มาพี่น้อง กินข้าว
นุ่มดีนะคะ เราหั่นกุนเชียงเป็นแว่นๆนะจ้ะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่ในกระทะสักหน่อยนึง แล้วก็เอากุนเชียงลงไปคั่วจ้ะ คั่วจนว่าน้ำแห้งแล้วก็ น้ำมัน ในกุนเชียงมันก็จะออกมาจ้ะเราก็ไม่ต้องไปเอาน้ำมันทอดจ้ะน้ำมันก็จะได้จากตัวกุนเชียง นุ่มด้วยจ้ะ
ครับ
ปกติ ทอดน้ำมันแล้วมันแข็งๆแต่นี้เรา ทอดด้วยน้ำ
มันจ่องนุ่มๆครับพี่น้อง
ไม่แข็ง
ไม่แข็ง สับ
แต่ที่มันก็มันจากในตัวน้ำมันของกุนเชียงมันเองจ้ะ สูตรก็มาจาก YouTube จ้ะ มี หลายคนทำลองไปเข้าดูนะจ๊ะ นุ่ม อร่อยอ่ะ มันไม่แข็งเหมือนเราทอดน้ำมัน
ไก่ใต้น้ำนี่ก็สมุนไพรหลายพี่น้อง
นี่ ตะไคร้ใช่ไหม ตะไคร้แล้วก็พริก
ค่อยพริก มีข้าวพร้อมครับพี่น้อง แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลาย
วันนี้กิน กับข้าวง่ายๆจ้ะ ยังไม่มีเมนูอะไร ได้ ลงคลิปจ้ะเมนูกับข้าว
ปวดหัวเฮ็ดงานพี่น้องเฮ็ดงานเลิกงานมาค่ำ ครับผมเมนูแซ่บๆครับพี่น้อง เปิดใจกัน ขอจบคลิปนะครับพี่น้อง
จ้ะวันนี้ก็ไม่ได้มีทำกับข้าวอะไรให้ชมจ้ะวันนี้ซื้อกับข้าวสำเร็จจากตลาดมาจ้ะ พอได้พูดคุยกันจ้ะ
ก็ได้ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับผม ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง คอมเมนต์กับติชมมาได้ครับพี่น้อง
จ้ะทักทายกันมาได้จ้ะ
ครับผมคลิปนี้พ่อใจก็ขอสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ